เป็นก้าวที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับ TikTok เองที่ตอนนี้เนี่ยกลุ่มเด็กและวัยรุ่นเนี่ยได้ใช้เวลาดูวิดีโอบนแพลตฟอร์มของพวกเขาเนี่ยมากกว่าบน YouTube ไปซะแล้วนะครับเรียกได้ว่ามันเป็นการเจาะเข้ามาในกลุ่มสำคัญมากๆนะครับของแพลตฟอร์มของ YouTube ที่ตอนนี้เนี่ยนาทีเฉลี่ยต่อวันของกลุ่มเด็กและวัยรุ่นที่มีอายุ 4-18 ปีเนี่ยใช้เวลาในการเข้าถึงแพลตฟอร์ม TikTok แซงหน้า YouTube เป็นครั้งแรกเลยนะครับแล้วเรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดล ธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มาพูดถึงข่าวที่ถือว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจที่ได้เปิดเผยออกมานะครับที่มันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยก็ว่าได้นะครับของแพลตฟอร์มในด้านการเสพวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆนะครับก่อนหน้านี้ TikTok เองเนี่ยก็ได้สร้างความกังวลให้กับ แพลตฟอร์มอย่าง Facebook นะครับ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเองเนี่ยก็มอง TikTok เองเนี่ยเป็นภัยคุกคามอันดับหนึ่งของพวกเขาในตอนนี้จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีคู่แข่งหน้าไหนนะครับที่สามารถขึ้นมาต่อกร Facebook แพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ได้เลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการเทคโอเวอร์กิจการไปเลยหรือว่าการทำบริการมาแข่งนะครับเพื่อเอาชนะแล้วก็กำจัดคู่แข่งเหล่านี้ออกไป Facebook ทำได้มาตลอดนะครับแต่ TikTok เป็นแพลตฟอร์มแรกที่พวกเขาไม่สามารถที่จะล้มได้และแน่นอนนะครับว่ามันไม่ใช่เพียงแค่การบุกเข้าไปในส่วนของเครือข่ายโซเชียลมีเดียเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับ TikTok เพราะว่าอย่างที่เรารู้กัน TikTok เองเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มด้านวิดีโอเป็นอันดับแรกนะครับเน้นไปที่วิดีโอสั้นๆเนื้อหาส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหาด้าน Entertainment นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันถูกจริตกับคนส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันนะครับที่ต้องการใช้เวลาไม่มากนะครับในการเสพวิดีโอต่างๆต้องการอะไรที่มันรวบรัดนะครับหรือแม้กระทั่ง how to สาระต่างๆนะครับมันไม่จำเป็นต้องสร้างวิดีโอยาวๆเหมือนที่ต้องไปลงใน YouTube ก็ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็อาจจะสรุปมาได้ภายใน 1-2 นาทีเหมือนที่แพลตฟอร์ม TikTok ทำแล้วก็ใช้เวลาในการเสพข้อมูลเหล่านั้นแบบรวบรัดแล้วก็เข้าใจเนื้อหาไม่ต้องยืดเยื้อเหมือนกับที่ต้องไปลงในแพลตฟอร์มใน YouTube เองซึ่งนั่นเองนะครับที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับข้อมูลใหม่ที่มีการอิงจากการใช้งาน TikTok และ YouTube ของเด็กและวัยรุ่นในแพลตฟอร์มต่างๆซึ่งรวบรวมโดย Qustodio นะครับผู้ผลิตซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการควบคุมโดยผู้ปกครองนะครับซึ่งมีการวิเคราะห์ข้อมูลจาก 400,000 ครอบครัวที่มีบัญชีพร้อมบริการสำหรับ Account ที่มีการดูแลโดยผู้ปกครองนั่นเองนะครับซึ่งข้อมูลแสดงถึงการใช้งานแอปและเว็บไซต์ของจริงนะครับเป็นสถิติที่มาจากการวัดแบบจริงๆซึ่งตัวเลขเหล่านี้เนี่ยเป็นค่าเฉลี่ยนะครับซึ่ง ข้อมูลเนี่ยแสดงให้เห็นว่ามีแนวโน้มการดูวิดีโอที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปในช่วงเวลาต่างๆ ซึ่งบางวันเนี่ยเด็กๆอาจจะดูวิดีโอออนไลน์มากกว่ากลุ่มอื่นๆนะครับ และจะสลับไปสลับมาระหว่างแอปต่างๆ อย่างไรก็ตามนะครับ ภาพรวมของข้อมูลเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะครับ เมื่อแพลตฟอร์มอย่าง YouTube เองนะครับที่ถือว่าครองใจกลุ่มเด็กและวัยรุ่นเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับ ตอนนี้เนี่ยอาจจะสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดครั้งสำคัญให้กับคนกลุ่มนี้ โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z และ Gen Alpha นะครับ ซึ่งจากผลการวิจัยของบริษัทเนี่ยพบว่าก่อนหน้านี้นะครับในปี 2019 เนี่ย YouTube ยังครองตำแหน่งผู้นำอยู่นะครับ โดยกลุ่มเด็กและวัยรุ่นเนี่ยใช้เวลาเฉลี่ย 48 นาทีบนแพลตฟอร์มทั่วโลก เมื่อเทียบกับเพียงแค่ 38 นาทีบน TikTok เท่านั้นนะครับ แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงการใช้งานที่เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนปี 2020 นะครับทำให้ TikTok เองเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆ แล้วก็แซง YouTube นะครับ โดยเวลาเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ 75 นาทีเมื่อเทียบกับ 64 นาทีนะครับที่กลุ่มเด็กและวัยรุ่นเนี่ยใช้แพลตฟอร์ม YouTube และในปี 2021 ที่ผ่านมานะครับกลุ่มประชากรที่อายุเหล่านี้เนี่ยใช้เวลาเฉลี่ย 91 นาทีต่อวันบน TikTok เทียบกับเพียงแค่ 56 นาทีบน YouTube และข้อมูลที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือเมื่อลองมาเปรียบเทียบข้อมูลรายประเทศนะครับ เช่นสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร และสเปนนะครับ ซึ่งมันแสดงให้เห็นตัวเลขการเปลี่ยนแปลงที่น่าเหลือเชื่อมากๆ โดยเฉพาะประเทศที่กำลังคิดจะแบน TikTok อย่างอเมริกาเองนะครับพบว่ากลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้เนี่ยใช้เวลาเฉลี่ยถึง 99 นาทีต่อวันบน TikTok เทียบกับ 61 นาทีต่อวันบน YouTube ส่วนในสหราชอาณาจักรเนี่ยใช้งาน TikTok สูงถึง 102 นาทีต่อวัน ส่วนใน YouTube เพียงแค่ 54 นาทีต่อวันนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยยะสำคัญมากๆนะครับในการช่วงชิงแพลตฟอร์มการต่อสู้ในแพลตฟอร์มวิดีโอมันไม่ใช่เพียงแค่เครือข่ายโซเชียลมีเดียอย่างเดียวนะครับที่ TikTok เข้าไปแย่งชิงฐานตลาดตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังเข้าไปแย่งชิงลูกค้ากลุ่มหัวใจหลักที่ YouTube เนี่ยค่อนข้างที่จะแคร์มากๆอย่างกลุ่มเด็กและวัยรุ่นนะครับซึ่งเป็นฐานที่ใหญ่มากๆที่มาเสพแพลตฟอร์มของพวกเขาและสร้างรายได้ให้กับพวกเขาได้อย่างมหาศาลนะครับซึ่งมันไม่น่าแปลกใจนะครับที่ตอนนี้เนี่ยทุกแพลตฟอร์มกำลังสร้างฟีเจอร์ในส่วนของวิดีโอแบบสั้นๆนะครับเลียนแบบสิ่งที่ TikTok ทำซึ่งทั้ง Facebook เองหรือว่า Snapchat นะครับก็ได้คัดลอกวิดีโอแบบสั้นๆเลียนแบบนะครับเป็นวิดีโอแนวตั้งที่ Copy มาจาก TikTok เลยก็ว่าได้นะครับอย่าง Facebook เองเนี่ยก็ส่งฟีเจอร์อย่าง Reel นะครับที่ตอนนี้เนี่ยมีทั้งใน Instagram เองแล้วก็ Facebook เองซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการ ปรับอัลกอริทึมนะครับให้แสดงวิดีโอเหล่านี้มากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าใครสังเกตกันดีเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นวิดีโอจาก Reel ของ Facebook มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นวิดีโอจากคนที่เราไม่ได้ Follow นะครับเป็นอัลกอริทึมที่ทาง Facebook ส่งฟีดเข้ามาตามความสนใจของเราส่วน YouTube เองนะครับก็พยายามสร้างบริการของตนเอง บริการอย่าง YouTube Short นะครับที่ก็เน้นไปที่วิดีโอสั้นๆเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีข้อมูลว่า YouTube Short เองเนี่ยก็มีผู้ใช้เข้าลงชื่อใช้สูงสุดถึง 1,500 ล้านรายต่อเดือนนะครับมันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าแนวโน้มพฤติกรรมของผู้บริโภคในอนาคตเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ TikTok เนี่ยได้โชว์ให้โลกเห็นแล้วนะครับว่าเทรนด์การเสพวิดีโอของผู้คนในอนาคตนะครับโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเด็กเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับพวกเขาโฟกัสค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ใช้เวลาน้อยไม่อยากใช้เวลานานๆในการเสพวิดีโอต่างๆเพราะฉะนั้นเหล่า content creator เองเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับต้องทำอะไรให้สั้นลงสอดรับกับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป และแม้ว่าแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยพยายามที่จะเลียนแบบ TikTok นะครับแน่นอนว่า TikTok เขาก็ไม่หยุดนิ่งนะครับเขาพัฒนาแพลตฟอร์มของพวกเขาอยู่ตลอดเวลาเข้าใจฐานลูกค้าของพวกเขาและตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะเปิดให้ใช้วิดีโอที่มีความยาวสูงสุดเพิ่มเป็น 10 นาทีนะครับเพิ่มจากช่วงก่อนหน้าที่ใช้เวลาเพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้น มันก็น่าสนใจนะครับว่าหาก TikTok เองเนี่ยเริ่มมาสนใจวิดีโอยาวเพิ่มมากขึ้นเนี่ยจะไปแย่งส่วนแบ่งการตลาดจากลูกค้ากลุ่มหลักอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เสพวิดีโอแบบยาวๆนะครับใน YouTube เนี่ยผมก็คิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเน้นเข้ามาดูแบบยาวๆกันนะครับไม่ได้มาดูแบบสั้นๆแต่ว่าคนกลุ่มเด็กหรือวัยรุ่นเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปตาม TikTok แต่ว่าคนที่โตขึ้นมาหน่อยเนี่ยอย่างตัวผมเองหรือว่ากลุ่มวัยทำงานเนี่ยก็เวลาเข้ามาใน YouTube เนี่ยก็ไม่ได้ดูวิดีโอแบบสั้นๆเท่าไหร่นักนะครับจะเน้นไปที่การดูยาวๆต่อเนื่องซึ่งเราได้เห็นข้อมูลว่าวิดีโอยาวๆบางครั้งเป็นชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงเนี่ยก็มียอดวิวสูงมากๆนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับจากรายงานของ Qustodio เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงเทรนด์ทางด้านดิจิทัลนะครับที่แสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่เพียงแค่เครือข่ายโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook เองเพียงอย่างเดียวนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการเติบโตของ TikTok แต่ตอนนี้เนี่ย TikTok กำลังเข้ามาแย่งชิงฐานใหญ่ของแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานอย่าง YouTube นะครับซึ่งถือว่าเป็นภัยคุกคามที่น่าสนใจมากๆนะครับเป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งที่ YouTube เองเนี่ยก็ไม่เคยเจอมาก่อนเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าศึกแย่งชิงเวลาในการเสพคอนเทนต์ต่างๆบนแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยกำลังถึงจุดแตกหักอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ไม่ได้มีการแข่งขันอย่างดุเดือดมานานตอนนี้เนี่ย TikTok ทำให้การแข่งขันเนี่ยเกิดความสนุกขึ้นนะครับและสุดท้ายเนี่ยผมก็มองว่ายังไงผู้ที่ได้รับประโยชน์จริงๆก็คือกลุ่มผู้บริโภคเรานั่นเองนะครับเพราะว่าสุดท้ายพวกเขาก็ต้องแข่งขันสร้างบริการที่ดีที่สุดเพื่อมาตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่พวกเขาต้องการให้อยู่กับแพลตฟอร์มของพวกเขานั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ TikTok ที่สามารถเอาชนะ YouTube ในกลุ่มเด็กและวัยรุ่นใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ